ทอดแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มาทอด มาเตรียมทำไส้กันค่ะ อกไก่บด 500 กรัม มันฝรั่งหั่นเต๋า 3 ลูก หอมหัวใหญ่หั่นเต๋า 1 ลูกค่ะ สามเกลอค่ะ รากผักชี พริกไทยแล้วก็กระเทียมค่ะ สามเกลอ น้ำตาลค่ะ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ผงกะหรี่ เครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงไส้ อย่าลืมน้ำมันสำหรับผัดนะคะ เอาใส่กระทะเรียบร้อยละ ใส่สามเกลอลงไปผัดเลยค่ะ ผัดสามเกลอให้หอมค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปเลยจ้า ใส่เนื้อไก่ลงไปผัดเลยค่ะ ยีไก่ให้ละเอียดนะคะ อย่าให้เป็นก้อน เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ ใส่มันฝรั่งลงไปเลยค่ะ ที่เติมน้ำก่อนหน้านี้ คือใส่ให้มันฝรั่งเขาสุกนะคะ เติมให้มีน้ำขลุกขลิก ฝรั่งสุกแล้วใส่ซอสหอยลงไปค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลจ้า ผงกะหรี่ค่ะ ทำไส้ไก่นะคะ ใช้อกไก่สับค่ะ ผัดให้ไส้มันแห้งนะคะ ไส้แห้ง มันฝรั่งสุก มันฝรั่งสุกแต่ไม่เละชั้นในกันค่ะ
ทำแป้งนะคะ
แป้งอเนกประสงค์ 200 กรัม น้ำมันพืช 8 ช้อนโต๊ะนะคะ นวดแป้งชั้นในกันค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไป พักแป้งไว้ก่อนค่ะ แรปไปเลย มาทำแป้งชั้นนอกกันจ้า ใช้แป้งอเนกประสงค์ 500 กรัมค่ะ น้ำมันพืช 11 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำเปล่า 1 ถ้วยนะคะ น้ำตาล 3 ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือ 1 ช้อนชานะคะ ใส่น้ำตาลไปเลยค่ะ เกลือจ้า น้ำมันพืชค่ะ น้ำค่ะ น้ำอย่าเพิ่งใส่หมดนะคะ ใส่สักครึ่งนึงก่อน เก็บไว้ มานวดกันเลยค่ะ ใครมีน้ำปูนใสก็ใส่น้ำปูนใสนะคะป้าอ้อไม่มีน้ำปูนใสก็ใช้น้ำธรรมดาน้ำเปล่านี่แหละค่ะ ใส่น้ำไปอีกนิดนึง เติมไปอีกเลยค่ะ แสดงว่าเราตวงพอดีอยู่ จะใส่น้ำทีเดียว น้ำหนักมือไปช่างตวงเยอะ ตวงหนักมือไป เดี๋ยวมันแก้ไม่ได้นะคะ ต้องใส่น้ำทีละน้อย ดูแป้งเราก่อน ใช้พลังนวดไปนวดไปค่ะ นวด นวดนวดไปค่ะ ฉัน แป้งชั้นนอกกับแป้งชั้นในหน้าตาจะต่างกันนะคะ แป้งชั้นนอกน่าจะเหนียวเหนียว แป้งชั้นในน่าจะเป็นแบบผงผงซุยซุย พักแป้งไว้สักครึ่งชั่วโมงค่ะ แรปไว้พักแป้งไว้ ครึ่งชั่วโมงนะคะ แบ่งได้8ก้อน เอาพลาสติกคลุมไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวแห้ง กดแป้งให้ตรงกลางบางๆ ขอบข้างนอกให้หนาๆ กดเข้าไปค่ะ ให้ไส้ ข้างนอก ไส้ข้างใน ชิดกันดีๆ ล้อมค่ะ แป้งชั้นนอก ชั้นในบ่มกันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเรากลึงกันค่ะ กลึงแล้วก็ตัดชิ้น ห่อ ไส้กันค่ะ กลึงให้ไส้ข้างในกับ ข้างนอก เข้ากันค่ะ กลึงทางตั้งอีกรอบหนึ่ง กดแบนๆก่อน จะได้กลึงง่ายๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ มาทอดกัน ทำกินเอง ตัวเบลอเลย ทอดแล้วนะคะ ชิ้นหนึ่ง กินจุกๆไปเลยค่ะ หยิบชิ้นเดียวอิ่มเลย กะหรี่ปั๊บพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ชอบถูกใจยังไง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ป้าด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ